สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวผัดปลาทูแบบคลีนคลีนกันนะคะ ก็ใส่น้ำมันนะคะ มะพร้าว สามช้อนโต๊ะเลยนะคะ ข้าวผัดน้ำมันเยอะหน่อยเราจะอร่อยมากๆนะคะ เอาล่ะค่ะ ต่อไปเราจะใส่กระเทียมแล้วก็พริกนะคะ เผ็ดตามที่ชอบเลยนะคะ ลงไปผัดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ หนึ่งใบนะคะ ยีค่ะ ให้ไข่สุกก่อนนะคะ เพื่อให้ข้าวของเราผัดลงไปแล้วไม่แฉะนะคะ ตามด้วยเนื้อปลาทูนะคะ ที่เราแกะไว้แล้วนะคะ ผัดได้ที่ดีแล้วนะ เราจะเติมกลิ่นลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็คือตะไคร้แบบฉลับนะคะ แล้วก็ข้าวค่ะ ข้าวนี่เราปรุงรสไว้แล้วนะคะ ใช้ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็เกลือชมพูนะคะ ถ้าใครอยากเติมน้ำตาลโตนดนะคะ ก็เติมในขั้นตอนในข้าวเลยนะคะ แล้วก็ผัดเร็วๆค่ะ ขอเติมข้าวโพดสักเล็กน้อยนะคะ เราต้มสุกเอาไว้แล้วนะคะ ข้าวจะไม่ได้จะได้ไม่แฉะค่ะ แล้วก็ฉีกใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ให้จานนี้หอมสมุนไพรไปทั้งจานเลยนะคะ ผัดพอให้กลิ่นหอมโชยออกมานะคะ แล้วเราก็เติมขั้นตอนสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือใบโหระพานะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ผัดให้หอมๆนิดนึง แล้วพร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ลองเอาไปผัดทานกันดูนะคะ อร่อยคลีนคลีนแซ่บๆนะคะ เราจะได้ลดน้ำหนักได้อย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ